อ่าซ้อม upper structure คอร์ดใน diatonic เนาะเอาสมมติ key C อืมคอร์ดหนึ่ง C major เจ็ด E minor มาซ้อน G major มาซ้อน B minor มาซ้อน resolve มา ได้ tension ทุกตัว D minor เจ็ด คอร์ดสอง F major เจ็ดมาซ้อน A minor มาซ้อน C major เจ็ดมาซ้อน resolve มา E minor เจ็ดเหมือนเป็นขั้นที่สองเนาะขึ้นมาจาก C เป็นคอร์ดสามเนาะซึ่งมันเกี่ยวข้องกับคอร์ดหนึ่งอ่า E minor เหมือนเป็นคอร์ดเสียงเดียวกัน sub กันอ่า E minor เจ็ด G major ซ้อน B minor ซ้อนแล้ว resolve เนาะขึ้นอีกได้ แล้วฟังยากหน่อย resolve ดีๆ ขึ้นเป็น D major เจ็ดตรงนี้เนาะแล้วก็คอร์ด C F major เจ็ด A minor ซ้อน C major ซ้อน E minor ซ้อน resolve มาคอร์ดห้าคอร์ดห้าเราแก๊ง dim ซ้อนข้างบนแล้วกัน ได้ไปนะ G แล้วก็แล้วก็เป็น full dim เลยได้นี่เราจะจบตัว F นี่แหละมานี่อ่า A minor คอร์ดหก A minor เจ็ด C major เจ็ด E minor เจ็ดซ้อนบน G major เจ็ดซ้อนบน resolve มาอ่าคอร์ดเจ็ด B เป็น B อ่า B minor เจ็ด flat ห้า half dim เนาะอันนี้จะซ้อนประหลาดหน่อย เราจะเอาตัว เก้า กับตัว สิบเอ็ด มันก็จะเป็น B minor เจ็ด flat ห้า เอา D major เจ็ดเอ้ยไม่ใช่ D minor major เจ็ดมาซ้อน ได้ตัวเก้าตัวนี้ แล้วก็เอา F อ่า aug เจ็ดได้ตัว สิบเอ็ด ของ B นะ ขึ้นสุดๆก็สาม สี่แล้วก็ resolve มาประมาณนี้ในคีย์จบ